เอาแข็งมันไปเลยหลังมันเฮ้ยว่า
ตรวจรอบก่อนไม่ขึ้นในรอบนี้มันรอด
ว้ามาทางเนี้ย
เอา นะ
แย่เขารู้จมูกมันเอาเว้ย
เฮียเขาเหรอวะ มันหลุดเนาะ
อืม อีกอีกเออนั่นแมนเลยสิบที นับหนึ่งสองสามเองงั้น
ทางเดียวกับพ่อเหรอ
เออแล้วก็บีบสำลีนั่นเออนั่น ไม่น่ารอด
บีบออกนี่นะ
อืมบีบไปงั้นแหละ
ไปทำไมหลังบ้าน
เอ๊ะเดี๋ยววัดหนึ่งเองแน่
ไม่ไปไม่ไปพี่แข็งออกมาแล้ว โอ้ยดื้ออะไรเนี่ยโอ้ย
เอาอีกไหมยังไง เห็นไหมเว้ยเนาะ โอ้มาตั้งแต่แรกเลย ต่อ ไม่เหลือ
นี่
อืมนั่น
ไอเดือกระโดดลบก่อนหมูเลยมึง
เอามึงแต่ทำไมดื้อ
รอดไหมจะรอดไหม มันเจ็บคอมันก็ไอนะ
ไม่รอด
หืม
ไม่รอด
ขึ้นมาสองนี่
ขนาด ไม่รอด ไม่รอดจนได้
ขึ้นเนาะ
ก็นั่น
อืม ขึ้น
ไม่รอด <laughs> เออ ก็นั่นสองขีดชัดเจนเลยนั่น
พอไปไข่ยังไงกระโดด
อืม
ตรงนี้แหละยิบมาจากแผ่นหนึ่งกระดาษเอซีอ่ะ
อ้าว ไม่บอกอะไรอ้าวหนูไม่ใช่
เมจิกบะหมี่เด็
อีกคนนึงเหรอวะ ใครอีกคนนึงวะ
มีไหม ได้เอามาปากกาเขียนเอามาตัว
ป้าแหกจะมีประกันน่ะ
ไม่ต้องแล้วแขกเขียนเองมาตัว
โอ้
เออไปให้แขกไปวางให้แขกเด้อแล้วแขกเขียนเอง
ถามยังบ่ได้เลย บ่ได้ทำให้ด้วย
เออวางไว้ก่อนเด้อ
บ่ได้กูบ่ได้บอกมึงเลย บ่ได้เนาะคุณนี่ ตรวจยังไงไอ้ตรวจใหม่
ที่คุณดูใน ติ๊กต็อกเขาบอกว่าไม่ต้องตรวจแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวหมอเขาก็จัดการให้ดอก
รอบ
รอบแรกนี่ก็ส่งเรื่องไปเดี๋ยวเขาอาจจะมีการจ่ายยาให้มากิน
เออวิทย์พี่แม็กพี่แม็ก
เดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวเขาก็นัดวันตรวจ ตรวจวันไหนวันไหน มึงก็เลยเอามากินเล่นเมื่อนอนหนามเนาะ
หากันหรอวะ
มันจะลงนี่ กันในยางสูง
อืม ติดอะไร
แกมีคนติดหรอกอะไร
มันควรติดใช่ไหม
ไม่ควรติดเลย
ไม่ควร
ยังไงมันก็ต้องติดอยู่แล้ว อากาศมันบ่งบอกเนี่ย
เออ มันบ่มีไอ้
ตกลงแกไปให้ใครตรวจ ตรวจเองจะกี่แล้ว เราเรา จ้า แล้วแกให้ใครส่งให้ฉันนี่
ฉันมาส่งไปเองเลยต้องให้แกน่ะ
มันส่งเองมัน ฮะมันส่งเองมันส่งไปหาแก
ฉันก็ต้องให้แกนั่นเอง